มาดูกันจากที่เมื่อกี้ สองแบบที่เราทำได้แล้วถูกไหม แบบแรกคือบอกว่าให้เปอร์เซ็นต์มาเราต้องหาได้ว่าแยกมีเกลือเท่าไหร่มีน้ำเท่าไหร่ แบบที่สองคือให้ปริมาณเกลือปริมาณน้ำมาแล้วเอามารวมกัน ถามว่ามีความเข้มข้นเท่าไหร่เราต้องทำได้แล้วถูกไหม ทีนี้ มาดูโจทย์จริงๆ มันจะไม่ได้ออกแบบเมื่อกี้ที่มันง่ายถูกไหม โจทย์ก็จะมีอยู่สี่แบบ คือถ้าเกิดว่าเรามีน้ำเกลืออยู่แล้วเข้มข้นเท่านี้ เติมน้ำเพิ่มเข้าไปความเข้มข้นจะกลายเป็นเท่าไหร่ เรื่องที่สองเติมเกลือเข้าไปความเข้มข้นจะกลายเป็นเท่าไหร่ หรือเอาน้ำออกจะเข้มข้นเท่าไหร่ เอาเกลือออกจะเข้มข้นเท่าไหร่ ถ้าเราเติมน้ำเพิ่มเข้าไป ความเข้มข้นมันต้องลดลงถูกไหม เพราะว่าเกลือมันต้องน้อยลงเพราะน้ำมันเพิ่มขึ้น ถ้าเราเติมเกลือเข้าไป ความเข้มข้นก็ต้องเพิ่มขึ้น เอาน้ำออก ความเข้มข้นก็ต้องเพิ่มขึ้น ถ้าเอาเกลือออกความเข้มข้นก็ต้องลดลง อืม เพราะฉะนั้นอันนี้คือขั้นแรกที่เราดูออกแล้วว่ามันต้องเป็นยังไง แต่ว่าจะออกมาเป็นเท่าไหร่เนี้ยเราต้องคิดถูกไหม ก็มาดูกันทีละแบบเลย แบบแรกเติมน้ำเพิ่ม มาดู โจทย์บอกว่าอะไร ถ้าเกิดน้ำเกลือเนี่ยมีความเข้มข้นเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณมีเท่ากับ แปดสิบ ลิตร แล้วเราเติมน้ำเข้าไปอีก ยี่สิบ ลิตรเนี่ยความเข้มข้นมันจะกลายเป็นเท่าไหร่แล้ว ที่เรารู้น้ำมันเพิ่มขึ้น ความเข้มข้นมันต้องทำไม ต้องลดลงถูกไหม แต่ว่าลดลงเป็นเท่าไหร่ มาคิดกัน ขั้นแรกทำยังไง เราได้มาแล้ว อันนี้เหมือนกับที่เราทำเมื่อกี้ไหมเราเห็นแล้วว่ามีความเข้มข้นเท่าไหร่ มีปริมาณเท่าไหร่ ขั้นแรกที่เราต้องทำคืออะไร แยกน้ำแยกเกลือถูกไหม เราก็มาดูก่อน เทียบเหมือนเดิม ในหนึ่งร้อย มีเกลืออยู่สี่สิบ เพราะฉะนั้นในแปดสิบจะมีเกลือเท่าไหร่ ก็คือ แปดสิบคูณสี่สิบหารหนึ่งร้อยถูกไหม เท่ากับสามสิบสอง เพราะฉะนั้นได้แล้วเกลือมีสามสิบสอง น้ำจะมีเท่าไหร่ น้ำจะมีอยู่สี่สิบแปด อืม ทันไหมขั้นแรกขั้นแรกคือเหมือนเดิมเลยถูกไหมที่เมื่อกี้เราทำกัน ก็คือดูก่อนเลยว่าเขาให้ความเข้มข้นมาเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณมี แปดสิบ ลิตร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือแยกน้ำแยกเกลือออกมา แสดงว่าในหนึ่งร้อยเนี่ย ในน้ำเกลือเท่ากับหนึ่งร้อยลิตร จะมีเกลืออยู่ สี่สิบ ลิตร แต่ว่าเรามีแค่ แปดสิบ แสดงว่าเรามีเกลือเท่าไหร่ก็ แปดสิบ คูณตัวตรงข้ามหารตัวที่เหลือได้มาเท่ากับ สามสิบสอง น้ำก็คือส่วนที่เหลือถูกไหม เพราะในน้ำเกลือมีแค่น้ำกับเกลือ ก็เลยเอา แปดสิบ ลบด้วย สามสิบสอง ได้ สี่สิบแปด พอเสร็จโจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่าเขาเติมน้ำเข้าไปอีก ยี่สิบ แสดงว่าเราต้องบวกน้ำเข้าไปถูกไหม เพราะฉะนั้นน้ำตอนนี้เรากลายเป็นเท่าไหร่แล้ว กลายเป็น หกสิบแปด แล้ว พอเสร็จทำยังไง อันเนี้ยเรามีปริมาณน้ำปริมาณเกลือเหมือนที่เราทำเมื่อกี้ถูกไหม แบบที่สองที่เราทำเมื่อกี้ เราจะเห็นแล้วว่ามีน้ำมีเกลือเท่าไหร่ ขั้นแรกที่เราต้องทำคืออะไร เราต้องดูก่อนว่าน้ำเกลือที่เราผสมใหม่เนี่ยมีปริมาณเท่ากับเท่าไหร่ เอามาบวกกันได้หนึ่งร้อยถูกไหมข้อนี้ง่ายแล้วถูกไหมเพราะว่าบวกกันเท่ากับหนึ่งร้อยเราสามารถตอบปริมาณเกลือได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้มีความเข้มข้นเท่ากับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทันไหม เอาใหม่นะข้อนี้เขาบอกว่ามีความเข้มข้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณเท่ากับ แปดสิบ ลิตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือแยกน้ำแยกเกลือในน้ำเกลือหนึ่งร้อยมีเกลือสี่สิบถ้าในน้ำเกลือแปดสิบจะมีเกลือเท่ากับสามสิบสองก็คือแปดสิบคูณสี่สิบหารหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเรามีเกลือสามสิบสองแล้วส่วนที่เหลือก็ต้องเป็นน้ำก็เลยเป็นแปดสิบลบสามสิบสองเท่ากับสี่สิบแปดแต่ว่าพอเราได้สี่สิบแปดออกมาโจทย์ข้อนี้ยังไม่จบบอกว่าเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกยี่สิบน้ำของเราก็เลยกลายเป็นหกสิบแปดทีนี้เรารู้ปริมาณน้ำปริมาณเกลือแล้วทำไงต่อเราก็ดูว่าน้ำเกลือที่เราจะผสมใหม่เนี่ยมีปริมาณเท่ากับเท่าไหร่ได้ออกมาเท่ากับหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นพอรู้ว่าเท่ากับหนึ่งร้อยแล้วเราจะตอบอะไร ถ้าเกิดมีเท่ากับหนึ่งร้อยเกลือก็รู้แล้วว่ามีสามสิบสองเพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยถูกไหมว่ามันมีความเข้มข้นเท่ากับสามสิบสองนั่นเองก็คือในน้ำเกลือหนึ่งร้อยมีเกลืออยู่สามสิบสองก็ตอบได้เลย ทีนี้มาดูข้อต่อไป ว่าจะทำยังไงมา ลองทำตามลองทำก่อนดูนะแล้วค่อยฟังเฉลย ข้อนี้เขาบอกว่าอะไรเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณเท่ากับสามสิบขั้นแรกทำยังไงแยกน้ำแยกเกลือถูกไหม มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือในหนึ่งร้อยมีเกลืออยู่หกสิบถ้าในนี้มีสามสิบก็ต้องมีสามสิบคูณหกสิบหารหนึ่งร้อย ได้เท่ากับสิบแปด ทำไงต่อ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเกลือมีเท่ากับสิบแปดแล้วปริมาณทั้งหมดมีเท่ากับสามสิบแสดงว่าน้ำต้องมีเท่าไหร่ สิบสองถูกไหมพอเสร็จทำยังไงต่อเขาบอกว่าเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกสิบห้า อืม ถูกไหมในหนึ่งร้อยเรามีอยู่หกสิบถ้าในสามสิบเราก็ต้องมีสามสิบคูณหกสิบหารหนึ่งร้อย ได้เท่ากับสิบแปดเพราะฉะนั้นน้ำก็ต้องเป็นส่วนที่เหลือก็คือสามสิบลบสิบแปดก็เท่ากับสิบสองพอเสร็จเติมน้ำเข้าไปอีกสิบห้าเราก็เลยต้องบวกเพิ่ม กลายเป็นยี่สิบเจ็ดทีนี้มาดูเรารู้ปริมาณน้ำปริมาณเกลือแล้วปริมาณน้ำเกลือของเราคือเท่าไหร่ สี่สิบห้าถูกไหม ก็คือเอาสิบแปดบวกยี่สิบเจ็ดปริมาณน้ำเกลือใหม่จะมีปริมาณเท่ากับสี่สิบห้าลิตรทีนี้มันไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วถูกไหมเมื่อกี้เป็นหนึ่งร้อยสามารถตอบก้อนนี้ได้เลยแต่ว่าอันนี้ได้แค่สี่สิบห้าเพราะฉะนั้นมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ต่อ ถ้ามีน้ำเกลือ น้ำเกลือมีสี่สิบห้าลิตรจะมีเกลืออยู่แค่สิบแปดลิตรเพราะฉะนั้นเราต้องการเทียบกับหนึ่งร้อยถูกไหมเราจะเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นน้ำเกลือของเราต้องเป็นหนึ่งร้อย เราจะมีเกลือเท่าไหร่ก็คือหนึ่งร้อยคูณตัวตรงข้ามสิบแปดหารด้วยสี่สิบห้าถูกไหม ได้ออกมาเท่าไหร่ อืม เพราะฉะนั้นเทียบออกมาแล้วถ้าน้ำเกลือเรามีหนึ่งร้อยเราจะมีเกลืออยู่สี่สิบแสดงว่าข้อนี้ความเข้มข้นเท่ากับ สี่สิบนั่นเอง ทำได้แล้วนะรูปแบบแรกคือเติมน้ำ เพราะว่าขั้นตอนแรกของเราคืออะไรแยกน้ำแยกเกลือ ดูที่เขาให้มาเทียบออกมาว่ามีเกลือเท่าไหร่มีน้ำเท่าไหร่ให้เติมน้ำก็บวกน้ำเพิ่มเข้าไปกลายเป็นเท่าไหร่เอามาบวกกันเพื่อที่จะได้ดูว่าน้ำเกลือของเราตอนนี้มีปริมาณเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็คือสี่สิบห้าถูกไหมแล้วเราค่อยมาเทียบว่าถ้าน้ำเกลือเรามีเท่ากับสี่สิบห้าลิตรเราจะมีเกลืออยู่เท่ากับสิบแปดลิตรแล้วถ้าเกิดน้ำเกลือของเรามีหนึ่งร้อยพอเราต้องการเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เราจะมีเกลือเท่าไหร่ ถ้าได้ออกมาเท่าไหร่อันนี้ก็คือความเข้มข้นของเรานั่นเอง มาเรามาดูแบบที่สองกันทวนแบบที่แบบแรกด้วยนะว่าต้องทำได้มาดูแบบที่สองเมื่อกี้เราเติมน้ำแล้วถูกไหมมาดูแบบเติมเกลือ มันก็จะคล้ายๆกับแบบเมื่อกี้ลองคิดดูก่อนว่าเราจะทำยังไงเขาบอกเรามาว่าความเข้มข้นเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแล้วก็ปริมาณเท่ากับห้าสิบลิตรขั้นแรกที่เราทำได้คืออะไรแยกน้ำแยกเกลือเหมือนเดิมถูกไหม อืมแยกยังไง น้ำเกลือหนึ่งร้อย มีเกลือยี่สิบถ้าในน้ำเกลือห้าสิบมีอยู่ห้าสิบคูณยี่สิบหารหนึ่งร้อย ก็เท่ากับสิบถูกไหมเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่ามีเกลืออยู่สิบ น้ำคือส่วนที่เหลือก็คือสี่สิบ พอเสร็จโจทย์ข้อนี้ไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เติมน้ำถูกไหมทีนี้เติมเกลือเติมเกลือเพิ่มเข้าไปอีกสิบก็จะกลายเป็น ยี่สิบถูกไหม ขั้นต่อไปทำยังไงเหมือนเมื่อกี้เลย เรารู้ปริมาณน้ำปริมาณเกลือเอามาบวกกันก่อนว่าน้ำเกลือของเรามีปริมาณเท่ากับเท่าไหร่ก็คือหกสิบ จากนั้นเทียบเหมือนเดิมถูกไหม ในน้ำเกลือหกสิบมีเกลือยี่สิบถ้าในน้ำเกลือ หนึ่งร้อยถูกไหมมีเท่าไหร่ก็คือหนึ่งร้อยคูณตัวตรงข้ามหารตัวที่เหลือ ตัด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  หนึ่งร้อยส่วนสามได้ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เท่านี้เอง ทำได้ไหมคล้ายๆกับแบบเมื่อกี้เลยแค่จากเปลี่ยนจากเติมน้ำเป็นเติมเกลือเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกของเราคืออะไรเขาให้ความเข้มข้นให้ปริมาณมาขั้นแรกที่เราทำได้ก็คือแยกน้ำแยกเกลือถูกไหมก็คือแยกออกมาว่าถ้าเกิดน้ำเกลือหนึ่งร้อยจะมีเกลืออยู่ยี่สิบข้อนี้เขาให้มาว่าห้าสิบ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ห้าสิบคูณยี่สิบหารหนึ่งร้อยมีเกลืออยู่เท่ากับสิบส่วนที่เหลือของน้ำเกลือก็คือน้ำเกลือลบเกลือได้น้ำก็เหลืออีกสี่สิบแล้วพอเสร็จเติมเกลือเข้าไปเพิ่มอีกสิบก็จะกลายเป็นยี่สิบถูกไหมขั้นต่อไปจบขั้นแรกแล้วเนี่ยมาดูขั้นต่อไปรู้ปริมาณน้ำปริมาณเกลือแล้วเอามาบวกกัน เราก็จะรู้แล้วว่าปริมาณน้ำเกลือคือหกสิบถูกไหมจากนั้นเอามาเทียบว่าถ้าเกิดน้ำเกลือมีหกสิบมีเกลืออยู่ยี่สิบเราต้องการคิดความเข้มข้นเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเทียบกับหนึ่งร้อยจะมีเกลือเท่าไหร่เก้า หนึ่งร้อยคูณยี่สิบหารหกสิบได้ออกมาเป็น สามสิบสามจุดสาม นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่าความเข้มข้นของเราก็คือ สามสิบสามจุดสามาม มาลองดูข้อต่อไปทำเองนะ อืมลองทำเองดูก่อน เขาบอกว่าความเข้มข้นเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเลย แล้วปริมาณเท่ากับ ยี่สิบ ลิตร เติมเกลือเข้าไปอีก สามสิบ ลิตร ความเข้มข้นจะกลายเป็นเท่าไหร่ เวลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เราไม่ต้องมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราก็ได้ เรารู้แล้วว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีน้ำครึ่งหนึ่งเกลือครึ่งหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้น เรารู้แล้วว่ามีเกลือเท่ากับ สิบ มีน้ำเท่ากับ สิบ จากนั้นเราก็ค่อยมาดูว่าเติมเกลือเข้าไปอีก สามสิบ เพราะฉะนั้นเกลือตอนนี้เป็น สี่สิบ แล้วถูกไหม พอเสร็จขั้นต่อไปทำไงต่อ เอามาบวกกันว่าปริมาตรเท่ากับ ห้าสิบ เทียบเหมือนเดิม ปริมาตร ห้าสิบ มีเกลือ สี่สิบ ปริมาตร หนึ่งร้อย มีเกลือเท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ สี่สิบ หาร ห้าสิบ ได้เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทันไหม ข้อนี้เราไม่ไม่คูณแล้วถูกไหม เพราะมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นใน ยี่สิบ ก็ต้องแบ่งออกมาเป็นครึ่งครึ่ง เป็นเกลือครึ่งน้ำครึ่ง ก็เลยเป็น สิบ สิบ จากนั้นเติมเกลือ สามสิบ ก็บวกเข้าไป สามสิบ เป็น สี่สิบ เทียบเหมือนเดิมรู้ปริมาณเกลือปริมาณน้ำเอามาบวกกัน ปริมาณน้ำเกลือคือ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นในน้ำเกลือ ห้าสิบ มีเกลือ สี่สิบ ถ้าในน้ำเกลือ หนึ่งร้อย มีเกลือเท่ากับเท่าไหร่ก็ หนึ่งร้อยคูณสี่สิบ หาร ห้าสิบ ได้ออกมาเท่ากับ แปดสิบ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มาอีกสักข้อหนึ่งนะ ทำให้ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำแบบนี้ได้ก็ทำแบบเมื่อกี้ได้ถูกไหม ก็จะได้ทั้งสองแบบเลย ข้อนี้เข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณเท่ากับ สี่สิบห้า ลิตร เติมเกลือเข้าไป ยี่สิบเจ็ด ลิตร จะเข้มข้นเท่าไหร่ มาทำยังไงทำได้ไหม มาเริ่มดูยังไงก่อน เขาให้ความเข้มข้นมา ให้ปริมาณมา เราทำได้คืออะไร แยกน้ำแยกเกลือ ใน หนึ่งร้อย มีอยู่ หกสิบ ใน สี่สิบห้า มี สี่สิบห้า คูณ หกสิบ หาร หนึ่งร้อย ถูกไหม อืม อันนี้ไม่ต้องตัดก็ได้ หก ห้า สามสิบ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็ได้มาแล้วเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด พอเสร็จ เกลือมี ยี่สิบเจ็ด แสดงว่าน้ำมีเท่าไหร่อืม เพราะฉะนั้นมีเกลือ ยี่สิบเจ็ด มีน้ำ ยี่สิบแปด พอเสร็จทำอะไรต่อ เติมเกลือเข้าไปอีก ยี่สิบเจ็ด อืม ก็จะได้ออกมาแบบนี้ถูกไหม พอเสร็จทำยังไง ถูกไหมคะ อันนี้น้ำเกลือ เจ็ดสิบสอง มีเกลืออยู่ ห้าสิบสี่ น้ำเกลือ หนึ่งร้อยมีอยู่ หนึ่งร้อย คูณ ห้าสิบสี่ หาร เจ็ดสิบสอง ถูกไหม อืม ทำได้ไหม เพราะฉะนั้นก็มาดูเขาบอกอะไรเราทำเหมือนเดิมเลยถูกไหม เขาให้ความเข้มข้นมาให้ปริมาณมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือแยกน้ำกับแยกเกลือออกมา ก็คือถ้าเกิดในหนึ่งร้อยจะมีเกลืออยู่หกสิบ ถ้าในนี้มีสี่สิบห้าก็ต้องเป็นสี่สิบห้าคูณหกสิบหารหนึ่งร้อยก็จะได้ออกมาแล้วว่าน้ำว่าเกลือในน้ำเกลือสี่สิบห้าจะมีอยู่ยี่สิบเจ็ด จากนั้นส่วนที่เหลือก็ต้องเป็นน้ำก็คือสี่สิบห้าลบยี่สิบเจ็ดได้สิบแปด จากนั้นทำยังไงต่อเติมเกลือยี่สิบเจ็ดก็บวกเข้าไปยี่สิบเจ็ดของเกลือ ก็จะได้ออกมาเป็นห้าสิบสี่ขั้นตอนต่อไปทำยังไงรู้ปริมาณน้ำปริมาณเกลือหาปริมาณน้ำเกลือก่อนว่าได้เท่าไหร่ก็คือเจ็ดสิบสองเอามาบวกกันถูกไหม จากนั้นเทียบ ในเจ็ดสิบสองลิตรมีเกลืออยู่ห้าสิบสี่ถ้าเกิดว่าในหนึ่งร้อยพอเราต้องการที่เป็นเปอร์เซ็นต์จะมีอยู่เท่าไหร่เก้า หนึ่งร้อยคูณตัวตรงข้ามหารตัวที่เหลือได้มาเป็นหนึ่งร้อยคูณห้าสิบสี่หารเจ็ดสิบสองได้ออกมาเป็นเจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่าความเข้มข้นของเราอันใหม่ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะมาดูกันเราผ่านไปสองแบบแล้วถูกไหมก็คือเติมน้ำอันที่สองคือเติมเกลืออันที่สามมาดูเอาน้ำออก ถ้าเราเอาน้ำออกแสดงว่า ปริมาณน้ำเกลือเราต้องลดลงถูกไหมโดยที่เกลือเรายังเท่าเดิมแสดงว่าความเข้มข้นของเราต้องเพิ่มขึ้นถูกไหม จากนั้นมาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ต้องมาคิดกัน ทำเหมือนเดิมก่อนทำยังไงลองคิดดูเข้มข้นเรารู้แล้วว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณเท่ากับเก้าสิบขั้นแรกคือ แยกน้ำกับแยกเกลือถูกไหมเกลือเราจะมีเท่าไหร่ในหนึ่งร้อยมียี่สิบในเก้าสิบเท่ากับเก้าสิบคูณยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยได้เท่ากับสิบแปด เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น น้ำเป็นเท่าไหร่มีเกลืออยู่สิบแปดน้ำคือส่วนที่เหลือ เจ็ดสิบสองจากนั้นทำยังไง เขาบอกเราว่าอะไร ระเหยน้ำออกเท่ากับสิบแปดลิตรเพราะฉะนั้นน้ำต้องลดลงถูกไหม อืมก็จะเหลือเป็นห้าสิบสี่ จากนั้นมาดูทำยังไงต่อ เขาบอกว่าเรารู้ปริมาณน้ำปริมาณเกลือแล้วถูกไหมดูก่อนปริมาณน้ำเกลือเราเป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นทำยังไง เหมือนเดิมถูกไหม ในน้ำเกลือเจ็ดสิบสองมีเกลืออยู่เท่ากับสิบแปดเราต้องการหาความเข้มข้นเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเทียบกับหนึ่งร้อยจะได้เป็นหนึ่งร้อยคูณสิบแปดหารเจ็ดสิบสอง ได้มาเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันไหม มาดูใหม่นะ เอาน้ำออก อันนี้เรารู้แล้วถูกไหมว่าความเข้มข้นมันต้องเพิ่มขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ ทีนี้มาดู เรารู้ความรู้รู้ความเข้มข้น รู้ปริมาณ เพราะฉะนั้นขั้นแรกที่เราทำได้ก็คือแยกน้ำแยกเกลือถูกไหม ในหนึ่งร้อยมีเกลืออยู่ ยี่สิบ ถ้าใน เก้าสิบ มีเท่าไหร่ เก้า เก้าสิบ คูณตัวตรงข้ามหารตัวที่เหลือได้เท่ากับ สิบแปด จากนั้นเรารู้ว่าทั้งหมดมี เก้าสิบ มันมีเกลือไปแล้ว สิบแปด เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือต้องเป็นน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำก็เลยมี เจ็ดสิบสอง แต่ว่าข้อนี้ให้ระเหยน้ำออก แสดงว่าน้ำต้องลดลงไปอีก สิบแปด ก็เลยลบ ก็เลยเหลือ ห้าสิบสี่ จากนั้นรู้ปริมาณน้ำ ปริมาณเกลือแล้ว ทำยังไง เอามาบวกกันเพื่อหาว่าปริมาณน้ำเกลือใหม่ของเราก็คือ เจ็ดสิบสอง ถูกไหม จากนั้นค่อยเอามาเทียบว่าถ้าเกิดน้ำเกลือมี เจ็ดสิบสอง จะมีเกลืออยู่ สิบแปด เราต้องการหาเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเทียบกับ หนึ่งร้อย มี หนึ่งร้อย จะมีเกลือเท่าไหร่ ก็หนึ่งร้อยคูณตัวตรงข้ามหารตัวที่เหลือได้ออกมาเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง ก็จะได้เราความเข้มข้นใหม่เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา อีกสักข้อหนึ่ง ลองทำเองดูก่อน เขาบอกว่าอะไร ความเข้มข้นเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ปริมาณเท่ากับ สี่สิบ ขั้นแรกทำยังไง อืม ใน หนึ่งร้อย มี หกสิบ ใน สี่สิบ มี สี่สิบ คูณ หกสิบ หาร หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือต้องเป็นน้ำถูกไหม อืม จากนั้นเอาออกเท่าไหร่ ทำไงต่อ อืม เสร็จแค่นี้แล้ว สามสิบสอง มีอยู่ ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อย มีเท่าไหร่ อืม อืม ทันเปล่า ถ้าเกิดทำทุกแบบที่ผ่านมาเมื่อกี้ได้ข้อนี้ก็ต้องทำได้แล้ว ไม่ต้องให้พูดเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นมาดู เขาบอกมาแล้วว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเกลือหาน้ำได้แล้ว ก็คือ ยี่สิบสี่ กับ สิบหก จากนั้นเอาน้ำออกก็เลยลบทิ้ง เหลือแค่ แปด จากนั้นทำไง หาปริมาณน้ำเกลือใหม่ว่ามีเท่าไหร่ ก็ออกมาเป็น สามสิบสอง จากนั้นเทียบเหมือนเดิมใน สามสิบสอง มีอยู่ ยี่สิบสี่ ถ้าใน หนึ่งร้อย มีเท่าไหร่ ก็เป็น หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบสี่ หาร สามสิบสอง ตัดออกมาได้ เจ็ดสิบห้า แสดงว่าใน หนึ่งร้อย จะมีเกลือเท่ากับ เจ็ดสิบห้า แสดงว่าเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มา เพราะฉะนั้นเหลือแบบสุดท้ายแล้วก็คืออะไร เอาเกลือออก มา เดี๋ยวมาดูกัน อืม มาดูแบบสุดท้ายของน้ำเกลือของเราแล้ว ก็คือเอาเกลือออก เอาเกลือออก คิดก่อน ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้าเกิดน้ำเกลือมีปริมาณเท่าเดิม แล้วเกลือมันน้อยลงไป แสดงว่าความเข้มข้นก็ต้องลดลงถูกไหม เพราะว่าเกลือมันน้อยลง จากนั้นมาลดลงไปเท่าไหร่ ต้องมาคิด อ่ะ ขั้นแรกเหมือนเดิม รู้เปอร์เซ็นต์ รู้ปริมาณทำยังไง ในหนึ่งร้อยมีสี่สิบในสี่สิบมี สิบหกถูกไหม ส่วนที่เหลือคือเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ถูกไหมเพราะฉะนั้นบวกกันมันต้องได้สี่สิบเท่าเดิม จากนั้นเอาเกลือออกเท่ากับสิบ ฉะนั้นตอนนี้เกลือเหลือเท่ากับหก ขั้นต่อไปทำไงบวกกัน เพื่อจะได้ดูว่าปริมาณน้ำเกลือของเรากลายเป็นเท่าไหร่แล้วก็คือสามสิบเทียบมาจากตารางเหมือนเดิมในสามสิบมีอยู่หก ในหนึ่งร้อยจะมีเท่าไหร่ก็เป็นหนึ่งร้อยคูณตัวตรงข้ามคือหกหารด้วยสามสิบ หก ห้า สามสิบ ห้าตัดได้ยี่สิบเพราะฉะนั้นความเข้มข้นกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันไหม เพราะฉะนั้นเบสิกของแต่ละแบบมันเหมือนกันหมดเลยถูกไหมก็คือที่ให้ทำตอนแรกเพราะฉะนั้นก็คือแยกน้ำแยกเกลือออกมาก่อนว่าได้เท่าไหร่ น้ำก็คือมาจากส่วนต่างระหว่างทั้งหมดลบกับเกลือก็ได้เป็นอันนี้จากนั้นโจทย์ให้ทำอะไรก็ทำตามเอาเกลือออกก็ลบเกลือออกไปสิบก็เหลือหกบวกกันเพื่อหาว่าปริมาณทั้งหมดกลายเป็นเท่าไหร่แล้วก็คือสามสิบแล้วค่อยเอามาเทียบว่าในสามสิบมีอยู่แค่หกในหนึ่งร้อยจะมีเท่าไหร่ก็คือยี่สิบเห็นไหมเราก็จะเห็นแล้วว่าความเข้มข้นมันต้องลดลงเพราะว่าเกลือมันหายออกไปถูกไหม มาอีกสักข้อหนึ่ง เขาบอกว่าอะไรเข้มข้นแปดสิบปริมาณยี่สิบห้า ในหนึ่งร้อยมีเท่าไหร่ อืม ได้เท่ากันไหม เพราะฉะนั้นขั้นแรกทำไงเหมือนเดิมแยกน้ำแยกเกลือออกมาได้เท่าไหร่จากนั้นเอามาบวกเอามาทำตามที่โจทย์บอกก่อนว่าเอาเกลือออกห้าก็ลบออกไปห้าจากนั้นหาว่าน้ำเกลือใหม่เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมจากนั้นค่อยเอามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าในยี่สิบมีอยู่สิบห้าถ้าในหนึ่งร้อยพอเราจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เอาหนึ่งร้อยคูณตัวตรงข้ามหารตัวที่เหลือได้ออกมาเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มาทำให้ได้ทั้งหมดเลยนะที่บอกมาก็คือมีทั้งหมดสี่แบบถูกไหมจากนั้นมาเดี๋ยวจะให้ดูโจทย์จริงๆว่าเป็นยังไง